ครับพี่น้องสวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาวันนี้ก็ พบกันในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมนะครับเป็นวันเสาร์สัปดาห์ที่ 3เตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้านะครับก็เป็นข้อความแห่งของประวัติศาสตร์ก็ได้ไม่เป็นพระคัมภีร์โดยตรงหรือว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่เราพอจะได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการประสูติมาของพระเยซูเจ้านะครับข้อความมีอย่างนี้นะครับก็มีบอกว่า ท่านผู้เกิดจากต้นตระกูลเจสซี ท่านเป็นเครื่องหมายสำหรับบรรดาประชาชาติโปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดอย่าได้รอช้าเลย ท่านผู้เกิดจากต้นตระกูลเจสซี ท่านเป็นเครื่องหมายสำหรับบรรดาประชาชาติโปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอด อย่าได้รอช้าเลยนะครับก็เป็นข้อความที่เขียนไว้ที่มีบันทึกไว้นะครับ เราเห็น มีสิ่งที่เราต้องน่าสนใจตรงนี้ก็คือ ท่านผู้ที่เกิดมาจากต้นตระกูล เจสซีนะครับเจสซีเป็นใครเจสซีก็เป็นบิดาของกษัตริย์ดาวิดนะครับและกษัตริย์ดาวิดก็เป็นบิดาของกษัตริย์โซโลมอนอะไรก็เป็นต่อมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงพระเยซูเจ้านะครับก็ไล่เรื่องราวต่างๆมาเราจะได้ยินได้ฟังตอนประวัติการประสูติของพระเยซูเจ้านี่แหละนะครับแล้วเราก็จะตั้งใจฟังดีๆแล้วกันคราวนี้มันมีที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์บอกจะมีหน่อจากเจสซีหน่อที่เกิดมาแล้วก็กษัตริย์ดาวิดนั่นก็เป็นกษัตริย์เป็น ต้นตระกูลเป็นเผ่าพันธุ์เป็นบรรพบุรุษของพระเยซูเจ้านั่นเองในฐานะที่พระองค์เป็นมนุษย์เนี่ยนะครับก็มีที่มาไล่ลำดับตระกูลมาเรื่อยๆอย่างนี้นะครับเพราะนั้น กันในนี้ก็บอกว่า ท่านผู้เกิดจากตระกูลเจสซี ก็คือ มี กษัตริย์ดาวิดมีโซโลมอนแล้วก็ไล่มาเลยจนกระทั่งถึงพระเยซูเจ้าเนี่ย เป็นเครื่องหมายของบรรดาประชาชาติหมายความว่ามีบรรพบุรุษเยอะแยะเลยแล้วก็เป็นเรื่องราวของประชาชาติทั้งหลายไม่ใช่เป็นเพียงแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแล้วก็ เน้นไฮไลท์ก็มาตกอยู่ที่พระเยซูเจ้าก็บอกว่าโปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดอย่าได้รอช้าเลยนะโปรดเสด็จมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นอย่าได้รอช้าเลยก็คือเป็น คำเชื้อเชิญ ที่ ประชาชนก็กล่าวแล้วก็สวดภาวนาต่อพระเจ้าอย่างนี้นะครับพี่น้อง มันมีความหมายไงมีความหมายว่าชีวิตของเราเนี่ยเราก็รอผู้ที่จะทรงบังเกิดมาและก็มีชัดเจนในประวัติศาสตร์ว่าผู้จะเกิดมานั้นในความเป็นมนุษย์นั้นจะสืบทอดมาจากตระกูลเจสซีจะเป็นพระบุรุษของผู้ที่จะเสด็จมานั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็ขอให้เราได้ศึกษา ลำดับพงศ์พันธุ์ของพระเยซูเจ้า บางทีหลายครั้งเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าถ้าเราไปคิดดูไปลำพึงดูดีๆนะก็จะเห็นความสำคัญของประวัติศาสตร์ ว่าพระองค์นั้นมีบรรพบุรุษและแต่ละครั้งเนี่ยตัวอย่างของกษัตริย์ ดาวิดก็เป็นกษัตริย์ผู้ ยิ่งใหญ่เป็นกษัตริย์ที่พระเป็นเจ้าทรงประทานพระพรถึงแม้เช่นนั้นก็ตามกษัตริย์ดาวิดก็ยังทำผิดทำพลาดอีกนะครับก็ยังทำไม่ถูกต้องอีกอะไรอีกเราก็ทราบแล้วในประวัติศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราได้ ภาคภูมิใจขอให้เราได้เตรียมชีวิตของเราดีๆที่จะต้อนรับการบังเกิดมาของพระองค์นะพระองค์ เป็นผู้ที่สืบพงพันธุ์เผ่าพันธุ์มาจากตระกูลของกษัตริย์ดาวิดและก็ต้นตระกูลนั้นก็คือเจสซีซึ่งเป็นบิดาของกษัตริย์ดาวิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องประเดี๋ยวเราจะเจริญชีวิตเราจะมีชีวิตประจำวันของเรานะครับก็เหมือนกับพวกเราทุกคนนะเราก็มีที่มาเราก็มีบรรพบุรุษของเรานะครับและบรรพบุรุษของเรานั้นก็เป็นผู้ที่ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเพราะฉะนั้นหลายครั้งวันนี้พ่อยังอยากเชื้อเชิญให้เรา โอกาสคริสต์มาสเนี่ยก็คิดถึงบรรพบุรุษของเราเหมือนกันที่ เราเกิดมาเนี่ยเรามี ปู่ย่าตาทวดมีบรรพบุรุษหลายครั้งเราก็ไม่ได้นึกไม่ได้สืบสานเราเรื่องไปว่าเรามาจากไหนเรามาจาก บรรพบุรุษของเราเป็นใครอะไรต่างๆและหลายครั้งเมื่อเราพิจารณาดีเนี่ยเราสืบสานไปดีๆแล้วเราจะเห็นว่าบรรพบุรุษของเรานั้นพยายามอย่างยิ่งที่จะดูแลที่จะสอนและมีคำสอนดีๆไว้สำหรับเราทีนี้เราเกิดสมัยนี้เราก็ลืมไปแล้วบางทีแค่ผ่านมาแต่ช่วงอายุคนช่วงสองช่วงก็ลืมไปแล้วอาจจะถามว่า ทวดของเราเป็นใครเนี่ยถ้าพ่อจะถามว่าทวดของเราเป็นใครเรารู้จักไหมเราเคยสืบสวนสืบสอบสวนไปถึงทวดเราเป็นใครรู้จักไหมเนี่ยเราคงส่วนใหญ่จะไม่รู้จักแล้วว่าเป็นใครมาจากไหนแต่ว่าเรามีไหมเราไม่ได้มา ปู่เราตาเราไม่ได้เกิดมาโดยไม่มีพ่อแม่ก็มีพ่อแม่เพราะฉะนั้นการสืบพงพันธุ์สืบเผ่าพันธุ์หรือว่าการย้อนกลับไปดูชีวิต ของเราแต่แรกแต่เดิมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอ่ะเป็นสิ่งที่เราจะได้เห็นประวัติศาสตร์และเห็นสิ่งที่ดีๆที่บรรพบุรุษนั้นได้ทำไว้นะครับอันในเรื่องนี้ต้อง บอกว่าต้อง ชมพี่น้องที่เป็นเชื้อสายจีนนะเขาจะระลึกถึงบรรพบุรุษเสมอนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เราคิดถึงบรรพบุรุษของเรานะครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ก็ภาวนาแล้วก็ขอพระพรสำหรับท่านนะครับวันนี้ขอพี่น้องทุกท่านนะครับมีความสุขมีความ ก้าวหน้าและก็พร้อมที่จะรับการเสด็จมาของพระองค์นะครับขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิดอาเมน